สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการประยุกต์ใช้งาน Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะสอนถึงเทคนิคในการที่เราจะสร้าง QR Code จากเซลล์ที่อยู่ใน Excel หลาย ๆ ตัวพร้อม ๆ กัน อย่างเช่นอันนี้สมมตินะครับ ผมมีลิงก์ของโซเชียลมีเดียของผมเนี่ย YouTube Twitter ไอ จี เนี่ย ผมสามารถเลือกเซลล์ที่มีตัวลิงก์พวกนี้ไว้ แล้วก็ทำการสร้าง QR Code ได้โดยการ run macro เนี่ย ลองดูตัวอย่างก่อนแล้วกัน ผมเลือก run macro ไป เดี๋ยวมันก็จะสร้างตัว QR Code ในเซลล์ด้านขวามือของแต่ละช่อง แล้วเราก็สามารถเอาเนี่ยตัวโทรศัพท์มือถือมาทดลองทดสอบได้นะครับ ลองมาดูว่าพวกนี้นะครับทำกันยังไงนะฮะ เริ่มต้นมานะครับให้ไปดาวน์โหลดตัวไฟล์ Excel ตัวนี้มาก่อนนะครับ อันนี้ผมให้ลิงก์ไว้อยู่ตรงนี้เนี่ย ผมก็คลิกลิงก์ตัวนี้ไปนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแชร์ไว้อยู่ในตัว description ด้านล่างด้วย มันก็จะมาเปิดตัวเนี่ย preview ขึ้นมา อันนี้ผมแชร์อยู่ใน Google Drive แล้วสิ่งที่เราทำก็คือมาคลิกตรงนี้ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเข้ามาในเครื่องของเราเองนะฮะเนี่ยอันนี้เป็นชื่อไฟล์ insert multiple QR code xlsm นะฮะ เซฟไปอพอเซฟเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปปิดตัว Excel อันนี้ของผมก่อนนะครับ ได้เห็นแบบ clean clean เลย และอันนี้ผมก็บอก show in folder มาดูก่อนแล้วกัน อันนี้ผมก็จะเห็นไฟล์ชื่อนี้ แล้วก็คลิกไปเพื่อเปิดไฟล์ชื่อนี้อ่าแล้วอันนี้เนื่องจากไฟล์นี้นะครับมีตัว macro อยู่นะฮะ อันนี้ผม test มาแล้วผมก็บอก enable editing นะครับ ไม่งั้นเราจะใช้ macro ที่ช่วยสร้าง QR code ไม่ได้นะครับอ่าเพราะผม enable ตรงนี้แล้ว enable content ตรงนี้ไว้ด้วย อันนี้เราก็สามารถได้ตัว worksheet และนี้ผมมีตัวข้อมูลสมมุติขึ้นมา เดี๋ยวผมลบตัว QR code ที่สร้างไว้แล้วก่อนนะครับ มาดูเทคนิคการสร้างมันก็อยู่ที่ว่าเราจะใส่ข้อมูลอะไรเข้าไป ข้อมูลที่เราใส่ไม่จำเป็นต้องเป็นลิงก์ก็ได้นะครับ จะเป็นเบอร์โทรศัพท์เป็นอะไรก็ได้ที่เราต้องการสร้างตัว QR code เนี่ยนะแล้วหลักการเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือพอเรามีข้อมูลเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องขยายพวกนี้ก่อนก็ได้นะครับ สมมติว่าเป็นแถวแบบปกติธรรมดาแบบนี้ เดี๋ยวตอนที่สร้างมันจะสร้างตัว QR code อยู่ด้านขวามือของข้อมูลที่เราต้องการสร้างเสมอ อย่างเช่นข้อมูลที่เราต้องการสร้างอยู่ที่คอลัมน์ C เดี๋ยวมันจะสร้างตรงคอลัมน์ D เพราะงั้นสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกก็คือขยายความกว้างของคอลัมน์ D ให้พอกับตัว QR code ก็คือเอาสักประมาณเนี้ยเป็นใช้ได้นะครับ ส่วนความสูงไม่ต้องนะครับ เดี๋ยวตัวโปรแกรมสร้าง QR Code จะจัดการให้เอง แล้วเราก็มาเลือกแบบนี้ แล้วตอนที่เราจะรันมาโครนะครับ แนะนำให้ทำแบบนี้ให้กดตัวปุ่ม alternate แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชัน key เอฟ แปด นะครับอันนี้แบบที่ หนึ่งก่อนแล้วกัน มันจะโชว์ตัวมาโครขึ้นมา แล้วในนี้จะมีมาโครอยู่ตัวเดียวเลยเขียนว่า add ตัว QR code แล้วเราก็รันเดี๋ยวนะครับ นะคราวนี้เราจะได้ QR Code ขึ้นมาอยู่ข้างๆ อันนี้เดี๋ยวผมจะใช้โทรศัพท์มือถือมาทดสอบให้ดูนะฮะอันนี้ส่องเข้าไปนะครับ สมมุติว่าอันที่สองแล้วกันเป็น Twitter ของผมเนี่ย เนี่ยมันจะเข้าหน้าตัว Twitter ของ Account ผม เห็นไหมครับ ตอนนี้เปิดมาแล้วนี่เป็นตัว Twitter ของผม หรือว่าถ้าจะส่องไป ไอ จี ดูก็ได้นะครับ เช่นอันนี้เดี๋ยว ผมบอกว่ากลับมาส่องตรงนี้ใหม่ เนี่ยเอาอันข้างล่างนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัว ไอ จี แบบนี้นะครับ งั้นตรงนี้ก็คือข้อมูลต่างๆของเรานะครับ เราสามารถสร้างได้หรือว่าจะเป็น YouTube พวกนี้ก็ได้ ซึ่งตรงพวกนี้จะเป็นตัวที่เราคิดว่าจะเป็นตัวลิงก์ไปยังข้อมูลต่างๆของบริษัทเราก็ได้นะครับ เป็นสินค้าแต่ละชนิดทำนองนั้น ถ้าเราต้องการลบ ตัวพวก QR Code จะลบทีละอันก็ทำแบบนี้นะครับ delete ไปเนี่ย หรือว่าจะเลือกทั้งคอลัมน์ก็ได้ แล้วก็คลิกขวา delete ก็จะลบตัวพวกนี้ แล้วเราก็เนี่ย ขยายให้กว้างสักหน่อยหนึ่ง อย่างเช่นอันนี้เป็นตัว YouTube เนี่ยเราจะทำกี่อันก็ได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมทำให้ดูหลายๆอันก็ เลือกไว้ หรือว่าจะเลือกแค่ บางอัน บางอันไม่เลือกก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวมาโครจะทำงานโดยการเอา ตัวข้อมูลที่เราเลือกเนี่ย แล้วก็มาสร้าง QR Code ในเซลล์ด้านขวามือ งั้นเราก็มากด Alternate ตามด้วยฟังก์ชัน key เอฟ แปด แล้วก็ run อ่ะอย่างเช่นอันนี้เป็นตัวอย่างของตัว YouTube นะครับ เนี่ยเราก็สร้างลิงก์ได้เนี่ย แล้วเดี๋ยวผมเอาตัวมือถือ กลับขึ้นมานะครับ อ่ะอันนี้แล้วก็ลองส่องไปสักคลิปหนึ่งอ่าเห็นไหมครับ ก็จะได้เป็นคลิปอันนี้ขึ้นมานะฮะ อ่ะคราวนี้ผมแนะนำเทคนิค สำหรับในไฟล์นี้เนี่ยเราทำอย่างนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมลบอันนี้ไป แทนที่จะต้องมาจำว่ากด alternate เอฟ แปด นะครับ เราทำอย่างนี้ได้ก็คือเรามา customize ตัว quick access ตรงนี้ ผมมาตรงนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยเรียกว่า quick access toolbar เนี่ย แล้วก็มาที่ more commands ตรงนี้ แล้วใน more commands ตรงนี้เรามาเลือก macro ตรงนี้ ในนี้จะเห็น macro อยู่อันเดียวเลย ก็คือตัว add QR code เราก็มาคลิกตรงนี้เพื่อให้มันมาอยู่ในตัว Quick Access ตรงนี้ แล้วตรงนี้เราจะเปลี่ยนไอคอนสักหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็มา modify แล้วสมมติผมเลือกไอคอนตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็นแบบนี้ กดโอเคนะเราจะได้สัญลักษณ์แบบนี้ แล้วก็กดโอเค นี้เราจะได้ตัวนี้เนี่ย Quick Access Toolbar ขึ้นมา แล้วผมก็สามารถเลือกตรงนี้อพอเลือกเสร็จคราวนี้เรามากดปุ่มตรงนี้แทน แทนที่จะต้องไปกดตัว alternate เอฟ แปด แล้วก็เลือกเนี่ย แล้วก็คลิกตรงนี้ได้เลย เป็นการ run macro เหมือนกัน คลิกไป อ่าเห็นไหมครับ คราวนี้มันก็จะสร้างตัว QR Code ขึ้นมาให้เป็นแบบนี้ อันนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน อีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นที่ตั้งทางภูมิศาสตร์นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมมีตัวข้อมูลของ เก้า วัด แล้วในนี้ผมมีพิกัด latitude longitude เนี่ย ถ้าเราเติมว่า geo แล้วก็ colon เข้าไป แล้วก็ตามด้วย latitude comma longitude เนี่ย เราสามารถที่จะสแกนแล้วไปเปิดบน Google Map ได้เลยนะ อย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูสัก สี่ วัดแล้วกัน ผมก็เลือกตรงนี้ไว้ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ add ตัว QR Code นะครับ อ่า เราก็จะได้ตัวโค้ดพวกนี้มา แล้วเดี๋ยวผมจะกลับเข้ามาสแกนให้ดู แล้วผมกลับมาที่โทรศัพท์มือถือ อ่า แล้วผมลองสแกนเอาวัดอันที่สี่แล้วกัน คือวัดพระแก้วเนี่ย อ่ะ ผมสแกนไปละ แล้วมันก็จะถาม อันนี้ผมก็เปิดด้วย Google Map นะครับ เนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นแผนที่มาให้เลย เห็นไหมครับ วัดพระแก้วตรงนี้นะฮะ อันนี้คือเทคนิคในการใช้งานนะครับ อ่ะ คราวนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ไป ถ้าเราต้องการที่จะย่อขยายรูปพวกนี้นะครับ รูป QR Code เนี่ย เราทำอย่างนี้นะครับ คือถ้าในนี้มีไม่กี่รูป เราก็อาจจะคลิกตัวที่หนึ่ง แล้วเราก็กด Control แล้วก็คลิกรูปที่สอง สาม สี่ แบบนี้ไปเรื่อยๆได้ แต่ถ้ามันมีจำนวนรูปเยอะเนี่ย วิธีนี้จะไม่เหมาะ ใช่ไหมครับ เราสามารถทำอย่างนี้ได้ ผม delete ตัวนี้ไปแล้วเดี๋ยวผมสร้างให้ดูใหม่ คราวนี้เอาทั้ง เก้า วัดเลยนะฮะ ผมเลือกไว้เนี่ย แล้วก็มาคลิกตรงนี้ อ่า คราวนี้เราจะได้แบบนี้ละ แล้วคราวนี้เราถ้าเราต้องการย่อรูปพวกนี้นะครับ ให้เราทำแบบนี้นะครับ ในกรณีมีหลายรูปเนี่ยให้กดฟังก์ชัน key เอฟ ห้า นะครับ มันจะเข้ามาที่ go to แล้วเราเลือก special ตรงนี้ แล้วให้เราเลือก object นะครับ ก็คือตัวที่ไม่ใช่ตัวอักษรเนี่ยจะถือว่าเป็น object เพราะฉะนั้นรูปพวก QR code ก็คือ object นั่นเอง กดโอเค เราก็จะเลือกได้ละ แล้วเราก็สามารถย่อขยายนะครับ ก็เนี่ยเหมือนปกติ สมมุติผมเอารูปประมาณเท่านี้ก็พอนะครับ แล้วเราก็หดตัวเซลล์หน่อยหนึ่งนะเห็นไหมครับ เราจะได้ QR code ในไซส์ที่เราต้องการ สำหรับท่านที่สนใจดูว่าโค้ดเขียนยังไงนะครับ ให้กดตัว alternate แล้วก็ตามด้วย เอฟ สิบเอ็ด นะครับ มันจะเปิดตัวเนี่ยโค้ดขึ้นมา ภายใต้โมดูลจะมี สอง อัน ตัวที่ หนึ่ง เป็นตัว barcode นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ แล้วอีกอันหนึ่งเป็นตัว add เนี่ย add QR code ตัวนี้นะครับ ที่เป็นมาโครหลักที่ใช้สร้างนะฮะ เอาละครับ สำหรับตัวอย่างเนื้อหาในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ